ครับ
ค่ะ ขอบอกว่าวันนี้พี่อนันต์นะคะ จะพาไปรู้จักกับเจ้าแมวนะคะ พันธุ์ Scottish Fold นั่นเอง โอ้โห
ว้าว
ได้ยินชื่อนี่แบบดูไฮโซมากเลยนะแต่ว่า
ใช่ครับ เหมือนพวกยอดมนุษย์สี่ตัวอะไรอย่างนี้เลย
นั่นน่ะสิคะ แต่ว่าน้องหลาย ๆ คนอาจจะเอ๊ะไม่คุ้นเคย แต่ถ้าพี่นาพูดว่าแมวพันธุ์นี้ก็คือเจ้าเสือโคร่งนั่นเองเจ้าแมวที่เขากำลัง
ครับ อ๋อ
ฮิตฮอตแล้วก็ดังอยู่ตอนนี้เลยอ่าเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้จักอย่างแน่นอน
ถูกต้องในอินเทอร์เน็ต ใช่ฮะ
แต่ว่าถ้าอยากจะรู้นะคะว่าทำไมเขาถึงฮิตเลี้ยงแมวพันธุ์นี้กันจังเลยงั้นไปชมกับพี่ตุ๊กตากันเลยค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ พี่ตุ๊กตาค่ะ กลับมาพบกับช่วงของคอลัมน์สัตว์เลี้ยงทุกวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาจะพามารู้จักกับเจ้าเหมียวพันธุ์นี้ค่ะ Scottish Fold ค่ะ แค่ชื่อก็บ่งบอกถึงที่มาแล้วนะคะว่ามาจากประเทศสกอตแลนด์ค่ะ แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในประเทศไทยขณะนี้เลยนะคะ เอ๊ะเพราะอะไรทำไมถึงเป็นที่ฮิตฮอตในประเทศไทยขณะนี้ คงต้องไปถามกับคนที่รักแมวมากๆ อย่างพี่ปุ๊กกี้นะคะ เจ้าของร้าน Kitty Cat Cafe ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ๊กกี้
สวัสดีค่ะ
ไหนๆก็มาถึงร้าน Kitty Cat นะคะ ก็เลยสงสัยว่าทำไมเจ้าพันธุ์นี้ค่ะ ถึงเป็นที่นิยมของคนเลี้ยงของคนไทยในขณะนี้คะ
ก็พันธุ์นี้คือตอนนี้คือบูมมากเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่น่ารักความน่ารักของเขา ด้วยนิสัยส่วนตัวด้วยแล้วก็ด้วยลักษณะรูปร่างด้วยอะค่ะก็เลยจะเป็นที่นิยมมากในตอนนี้
อืมอืม อือหือจุดเด่นนี้อยู่ที่ไหนคะ
จุดเด่นของ Scottish Fold คือ Scottish Fold เนี่ยจะมีสองแบบคือทั้งหูพับและหูตั้ง
อืม
ขนสั้นและขนยาวก็มีค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเลี้ยงนิยมเลี้ยงขนสั้นส่วนตัวนี้จะเป็นแบบหูหูตั้งก็คือลักษณะเด่นของเขาก็คือ
อืม
มีใบหูที่เล็ก หัวกลม
อืม
ตากลมโตแล้วก็ช่วงคอที่สั้นค่ะ
คือตัวกลมทั้งตัวเลยใช่ไหม
ใช่จะตัวกลมมาก
แล้วก็หูนี่ไหนเห็นบอกว่ามีแบบหูพับด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นตัวตัวนั้นอีกตัวหนึ่งอะค่ะ
อืมแล้วส่วนใหญ่คนที่นิยมเลี้ยงเนี่ยจะชอบเลี้ยงหูตั้งหรือว่าหูพับคะ
เออจริงๆมันก็น่ารักเหมือนกันนะคะก็แล้วแต่ก็จะเป็นคละคละกันไปมากกว่าค่ะ
แล้วสำหรับตัวพี่ปุ๊กกี้เองนี่เพราะอะไรถึงชอบเลี้ยงพันธุ์นี้เพราะว่าเห็นเยอะมากเลย
ค่ะใช่ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยด้วยความที่ขนสั้นเขาจะเออรักษาความสะอาดได้ง่ายดูแลเขาได้ง่ายมากคือไม่ต้องอาบน้ำบ่อยแค่หวีขนเขาอะค่ะ คือแล้วอีกอย่างหนึ่งด้วยนิสัยคือขี้เล่นขี้อ้อน
อืมเป็นทุกตัวหรือเปล่าคะ
ค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ Scottish Fold เป็นเกือบทุกตัวโดยเฉพาะตัวผู้จะเป็นแมวที่ขี้เล่นสามารถเลี้ยงกับเด็กได้ดีค่ะ
ก้าวร้าวอะไรไหมคะ
ถ้า Scottish Fold ไม่นะคะเขาจะขี้เล่นโดยลักษณะนิสัยของเขาเลยอะค่ะ
โดยราคาเนี่ยค่อนข้างแพงแต่ทำไมถึงคนยังนิยมซื้อมาเลี้ยงนะคะ
ก็เป็นเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยพอคนนิยมเลี้ยงราคาก็ถีบตัวสูงขึ้นด้วยอะค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ราคาเนี่ยจะอยู่ในลักษณะของแต่ละเกรดก็จะไม่เท่ากันคือเลี้ยงเกรดเลี้ยงเล่นหรือเกรดประกวดราคาก็จะต่างกันเยอะละแต่สีที่นิยมในตัว
อืม อืม
Scottish Fold นี่จะเป็นสีเออสี blue
สีบลูนี่คือเป็นสีเทาๆหรือเปล่า
ค่ะ ตัวใช่ตัวเมื่อกี้ใช่
การดูแลมีอะไรที่ต้องดูแลเป็นพิเศษไหมคะเพราะว่าเห็นบอกว่าปกติเนี่ยแมวหูพับเนี่ย เรื่องหูนี้สำคัญใช่ไหมเราต้องดูแลเป็นพิเศษไหมตรงนี้
ใช่แต่เราคือเช็ดหูเขาเป็นปกติอยู่แล้วคือเราจะแปรงขนเขาทุกวันแล้วก็เช็ดหูเขาทุกอาทิตย์คืออาทิตย์ละครั้งเพราะว่าเนื่องจากตัวที่หูเขาเนี่ยเล็กเพราะฉะนั้นการที่ทำความสะอาดช่องหูเนี่ยก็คือจะลำบากกว่าแมวที่หูตั้งทั่วไปนิดนึงเพราะว่าหูเขาจะเล็กแล้วจะพับแบบเช็ดยากนิดนึงอะค่ะ
อืมอืม อืม ทำยังไงอะคะเวลาที่ปุ๊กกี้ทำยังไงเวลาที่แบบแมวหูพับแล้วเราทำความสะอาดเขาเงี้ย
เขาก็จะมีดิ้นบ้างอะค่ะถ้าตัวไหนที่ดื้อหน่อยก็อาจจะต้องใช้สองคนจับ
อืม
ค่ะ
ก็คือดึงหูขึ้นมาแล้วก็เช็ด
ใช่แล้วก็เช็ดสำลีใช้ cotton bud เช็ดชุบน้ำยาเช็ดธรรมดาค่ะ
อืมเออได้ยินว่ามันเป็นแมวที่ยิ้มได้จริงป่ะ
คือเป็นเพราะลักษณะเหมือนพันธุ์เขามากกว่าเพราะปากเขาจะเป็นลักษณะที่เหมือนจะเป็นแมวยิ้มตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เป็นบางตัวเหมือนกัน
ได้ยินมานะคะบอกว่าที่คนนิยมเลี้ยงในเมืองไทยตอนเนี้ยที่แบบอยู่ดีก็ถีบตัวพุ่งขึ้นสูงเลยเนี่ยเป็นเพราะว่าจากเพจเพจหนึ่งใช่ไหมคะ
เออก็คือทุนหัวของบ่าวเขาจะมีแมว Scottish Fold ตัวหนึ่งชื่อเสือโคร่ง
อืม
ซึ่งน่ารักมากน่ารักจริงๆค่ะตัวอ้วนๆกลมๆอย่างเงี้ยคือ
อืม
ใครเห็นก็ต้องหลงรักในความน่ารักของเขาทุกคนก็เลยอยากจะมีแบบเสือโคร่งไว้ครอบครอง
อืม อืมอ๋อก็คงมาจากจุดนี้ด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่
แล้วเราเป็นเพราะเห็นเพจนี้หรือเปล่าถึงมาเลี้ยง
เราชอบแอบไปฟัดเสือโคร่งตัวจริงมากกว่า
ค่ะโอเควันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ Scottish Fold มากเลยนะคะแล้วเดี๋ยวยังมีแมวพันธุ์อื่นอีกเยอะเลยซึ่งพี่ตาว่ายังต้องมากวนกับที่
<laughs> ค่ะ
Kitty Cat Cafe เอ่อ Kitty Cat Cafe อีกแน่นอนค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะพี่ปุ๊กกี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็กลับมาพบกับคอลัมน์สัตว์เลี้ยงได้ทุกวันพฤหัสนะคะซึ่งน้องๆคนไหนนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประเภทไหนก็ตามนะคะสามารถส่งที่อยู่มาหาพี่ตุ๊กตาได้นะคะตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะหรือว่าจะส่งทาง เอส เอ็ม เอส มาก็ได้นะคะหรือว่าจะอีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง Facebook ค่ะวันนี้หมดเวลาของพี่ตาแล้วนะคะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับน่ารักไหมครับ
อย่างว่าโอ้โหน่ารักขนาดนี้ไม่สงสัยเลยนะคะว่าทำไมหลายคนเนี่ยถึงอยากจะเลี้ยงนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ ก็คล้ายๆกาฟิลไหม แมวเจ้าแมวกาฟิลอ่ะน่ารักเหมือนกันเนาะ
ใช่ไหมคล้ายๆเหมือนกันเนาะดูแบบว่า
อ้วนๆด้วย
อ้วนๆปุยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> กลมๆอืม โอเคก่อนที่จะไป